ผู้ชายเป็นอาหาร ไปไป ไปลงนรกเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว ยอมมาทูตมารับตัวเธอ ไปไป ไปลงนรกเสียเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้วไปไป ไปลงนรกเสียเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้วไปไป
เธอเป็นใครใจนักหนาเป็นลูกตาที่มาพบเธอเจอที่ไรก็ไปนอนเธอมายังเธอใจไว้วัน กลับไม่ ยอมทนดูรอทุกวันเธอมองมาสบตากับฉันและท่าทีเธอนั้นก็มาเจอเธอ อยากจะ I love you คิดและทำให้ใจ อยากจะ I love you ทางที่จิตใจยังหวั่นไหว ทำตาหวานเป็นสะพานเดินข้ามไป ทางมันโรยกลิ่นดอกไม้อดใจไม่ไหวก็ปล่อยไปเสีย อายไม่อายจะบอกให้รู้ ลองมองดูก็มีลูกทางเจอ เพื่อจะ I love you คิดและทำให้ใจมัน เธอนั้น มาประสานกันมันจะบ้าตายแต่ไม่ได้มา
Why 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 ไอ้ประเทืองไม่ว่า Why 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 ไอ้ประเทือง Why ประเทือง Why ไอ้ประเทืองไม่ว่า ฉันจะบินโดยที่ไม่มีจะบินไปจะบินไปด้วยกันฉันจะบินไปจินตนาการฉันจะบินไปอยากจะไปเธอ ที่อยู่มันนั้นตลอดไม่กลับมา
แรกเปรี้ยวแล้วคู่เลย
เมื่อ ตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้มันลำบากก็ต้องลา
เปิดอันนี้หน่อย เปิดให้หน่อย
แล้ว
ฉันจะบินตามไปดูทุกอย่างที่ฉันจะบินบินไปมองดูดวงจันทร์ฉันจะบินไปในจินตนาการฉันจะบินไปก็อยากจะไปให้ถึงสวรรค์ที่อยู่บนนั้นตลอดไม่กลับมา เมื่อตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้มันลำบากก็ต้องลา แต่อยากจะไปถึงสวรรค์ที่อยู่บนนั้นตลอดไม่กลับมา เวลาที่นี้อยู่ตรงนี้มันลำบากก็ต้องลา ใครเต้นขอให้รวยขอให้รวยครับผม
อ่าเต้นไป
อยู่อย่างนี้ ทำอย่างไรก็ไม่ถูก จะมี เงินไม่พอต้องขอ แต่ร้อน ก็จะยอมสู้อดทน ขอหน่อยดังๆ พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ประชาชนเดินดี หากชีวิตนี้ไม่สิ้นก็ดีกันไป ชีวิตนี้ใช่ดีอย่างเดียว สุดยอด ทำยังไงได้ก็ไม่ได้เกิดมาบนกองทอง พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ประชาชนเดินดี หากชีวิตนี้ไม่สิ้นก็ดีกันไป ชีวิตนี้ใช้ดีอย่างเดียว ทำยังไงได้ก็ไม่ได้เกิดมาบนกองทอง พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ประชาชนเดินดี หากชีวิตนี้ไม่สิ้นก็ดีกันไป ชีวิตนี้ใช้ดีอย่างเดียว หมดเลยทุกคนทุกคน ทำยังไงได้ก็ไม่ได้เกิดมาบนกองทอง พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ประชาชนเดินดี หากชีวิตนี้ไม่สิ้นก็ดีกันไป ชีวิตนี้ใช้ดีอย่างเดียว
สวัสดีครับ ผมอู๋ธนาธรปาระวงศ์อยุธยานะครับ เป็นน้องเล็กนะครับ
สวัสดีครับผมพี่เสือธนพลอินทฤทธิ์ครับผม สวัสดีครับผมปีเตอร์คอกดาเรนดอนครับ
แล้วพี่ปีเตอร์ผมก็โดนประกรณ์ลำระวัง
สวัสดีครับขอเสียงให้พี่โดมหน่อยครับ
เดี๋ยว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 ครับ ได้ข่าวว่าพี่โดมจะไม่ให้น้องๆทีมงานจะไม่ให้เข้าฮอนะฮะวันนี้
มันเกิดอะไรขึ้นมาตอนเย็น
เผลอเดินออกเดินออกไปงานแฟร์เทปแฟร์กลับเข้ามาคิวของพลุงพลังยามไม่ให้เข้าเฮ้ยจะไปไหน
แล้วไงต่อ แล้วแสดงบัตรด้วยเห็นบอกแสดงบัตรด้วย
ไม่ได้มีมาครับผมไม่ได้พกมา
ไม่ตอนที่แสดงบัตรให้ยามดูอ่ะบอกว่าเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยอยู่ในคอนเสิร์ตนะคือวันนี้นะ
ไม่ได้ให้ดู
ยามบอกยามบอกว่าไงนะ แอบอ้างเหรอ
โดมโดมไม่ใช่คนนี้
แล้วคัดทักผิดอีกเป็นพี่แช่มแช่มลำอีก
วันนี้โดมไม่กล้าพูดอะไรมากเลยขึ้นมาก็หัวทิ่มแล้วครับร้องผิด ซ้อมซะอย่างดี
ทุกทุกคนให้อภัยไหมครับ
ตั้งใจมากเลยอะ
เอาเอาผม
หวดมาต้นกัน
อะไรนะครับอ๋อให้อภัยแต่อย่าบ่อย
ครับ
ขอเข้าเรื่องนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่พี่เสือคนเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับ
ที่เป็นตัวแทนของทั้งแกรมมี่และ อาร์ เอส ผมก็เป็นคนที่สองรักเหมือนกันก็เป็นตัวแทนของทั้งแกรมมี่และ อาร์ เอส นะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าอยากจะรู้ชีวิตการทำงานซีเรียสเยอะที่เป็นรุ่นใหญ่ให้พี่เสือเล่าดีกว่าครับทั้งแกรมมี่และ อาร์ เอส
ครับผมก็ สิบปีที่ อาร์ เอส แล้วก็สิบปีที่แกรมมี่นี่นอกจากจะให้ชีวิตผมแล้วนะครับยังทำให้ผมนี่มีโอกาสเขียนเพลงให้ทั้งแรปเตอร์จนถึงพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ครับผมเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดในชีวิตของผมแล้วครับผม สุดยอดแล้วครับผม
ผมเป็นศิลปินด้วยกันเองรู้จักพี่เสือมาหลายปีแล้วก็ไปคอนเสิร์ตกันหลายคอนเสิร์ตมากเจอกันบ่อยมากหลังเวทีเมื่อวานพอเพลงขึ้นปั๊บเพลงนี้ก็ผมแต่งครับพี่ พอขึ้นใหม่สัก เว้นไปเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งมาเพลงนี้ก็ผมแต่งครับพี่ ในคอนเสิร์ตนี้สิบกว่าเพลง ผมก็เลยบอกว่าผมอยากจะพูดเรื่องนี้ ปรึกษาพี่เสือนะครับ บนเวทีคอนเสิร์ตคืนนี้ได้ไหมเป็นความรู้สึกของผม ที่เป็นนักร้อง พี่เสือบอกอย่าเลย พี่เสือเป็นคนแบบนี้นะครับอย่าเลยพูดได้ไหมครับ คือ
ขอเสียงปรบมือให้พี่เสือด้วยครับผม
พี่เสือเป็นคนอย่างนี้จริงๆครับ
เอาอย่างนี้เลยเหรอครับ
เพลงแต่ละเพลงที่พี่เสือแต่งโอ้โห จนเราสนิทกันอ่ะก็ไม่รู้นี่พี่เสือแต่งด้วยเหรอ
เพลงจะดังไม่ได้หรอกครับถ้าเกิดไม่มีท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ข้างล่างช่วยร้องครับผมขอบคุณ
จริงๆครับเรื่องนี้เรื่องจริง วันนี้พี่เสือเรามาชักภาพกันสี่คนหน่อยไหมเป็นประวัติศาสตร์ของพวกเรา
สักหน่อยนะครับ
นะ
โอเคครับผม
นะเราอาจจะต้องโพสต์กันหน่อยนะเพราะภาพนี้มันหาดู
ครับผม
แล้วแล้วยังไงฮะเขาห้ามถ่ายรูปนะครับในฮอลล์นี้
ได้ยาก ฮะ
ห้ามถ่ายรูปนะฮะแต่ไม่เป็นไรเราให้คนชูไฟให้เขาไหมที่อีทบอก
เอาไฟไม่ต้องเอาเอาพอโลนี้พอแล้วพอแล้วพอเห็นใช่ไหมครับเห็นใช่ไหมครับ
โอเค
พอโลพอนะครับโอเคพอพอครับ
รูปนะครับ ทำท่าเหมือน เก้าสิบ
ก็
ไงตอนออกเทปกันอ่ะอย่ายืนยืนเป็นหน้าแผงนี้ไม่ได้มันต้องยืนแบบบอยแบนด์
ไม่ได้ใช่ใช่ใช่ มันต้องมีมีเดฟนะ
ใช่
เดฟใช่ไหมเอาไงดี
อ่ะ จัดท่า
ผมในฐานะเตอร์เตอร์ผมก็ถ่ายหนังมาด้วยไง
ปีเตอร์ครับปีเตอร์ครับเชิญครับ
โดมเขาก็เล่นหนังมาหลายเรื่อง
ใช่ครับ
งั้นขออนุญาต กล้องอยู่นี้ครับ ขอ
นั่งเหรอครับ
ขอขออนุญาต เตอร์ขออนุญาตโดมนะ หน้าหน้ากับผมเตอร์เป็นไงบ้างโดมช่วยดูหน่อย
ผม ชุด ชุดพี่อะแซงหน้าพี่ไปแล้วนะครับ พี่โดมครับ
จริงๆแล้วนะผมอยากเปลี่ยนแว่นเปลี่ยนชุดทุกเพลงเลย
พี่
แต่ผม
เอาเร็วๆหน่อยครับปวดขาแล้วครับ
ผมผม ผมเกรงใจโดม
เท้ามีหนามด้วย
ผมเกรงใจโดมเอาแค่นี้แล้วกันพี่ พี่เสือพี่เสือโพสต์นะแบบในในเทป
ได้ครับ
แล้ว
นี่พี่เสือโพสต์แล้วเหรอ
นี่เท่สุดของผมแล้วครับ
โอเค
โอเคครับขออีกภาพดีกว่าเพื่อได้ไปเลือกไปเลือกขออีกภาพเอาเพราะอ่ะโอเค
เอามั่ง
อ่ะเดี๋ยว
ขอโดม
เดี๋ยวเตอร์นั่งบ้าง
เดี๋ยวก่อนใจเย็น จำไม่ทำอะไร
เขาโพสต์ด้วย โดมพอแล้วล่ะโดม
วันนี้ไม่ใช่